สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า เตรียมฝังล่วงหน้า ซึ่งเรื่องนี้ครับ คุณผู้เล่าเขาบอกเอาไว้ว่า เป็นเรื่องราวที่เขาเจอในอดีต สมัยตอนที่เขาเป็นวัยรุ่น แล้วเขาก็เตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่า เป็นเรื่องราวที่มีความรุนแรง อาจจะฟังแล้วสะเทือนใจอยู่บ้าง และก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการฟังประมาณหนึ่งเลย คือถ้าหากใครที่ยังไม่พร้อม มีอาการจิตตก คุณผู้เล่าเขาก็อยากเตือนเอาไว้ก่อนว่า เขาเนี่ยยังไม่อยากให้ฟังเรื่องนี้ ก็เอาเป็นว่า สำหรับใครที่พร้อมแล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย จะได้ง่ายต่อการเล่าแล้วก็ง่ายต่อการฟังด้วย เรื่องราวของผม ผมต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน น่าจะราวๆสักสามสิบปี ซึ่งสมัยตอนที่ผมเป็นวัยรุ่น ผมอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัด แล้วในแถบๆบ้านของผมเนี่ยครับ มันก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างห่างไกล ความเจริญก็ยังเข้าไม่ถึง แล้วยิ่งในสมัยนั้น ผู้คนก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ ก็เลยทำให้ความคิดความอ่านต่างๆยังไม่ค่อยรู้อะไรมากเหมือนกับคนในสมัยนี้ จนเมื่ออยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ผมใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมันก็มีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นครับ คือพวกเราได้พบว่า ในชุมชนบ้านที่ผมอยู่นั้น ได้มีพระธุดงค์ท่านหนึ่ง ท่านเดินเข้ามาปักกลด แล้วก็เข้ามาแบบเงียบๆมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ ท่านมานั่งบำเพ็ญภาวนา โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า พระท่านเนี้ยเป็นใคร แล้วท่านธุดงค์มาจากไหน แล้วทำไม ถึงต้องมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ วันนั้นผมก็เห็นว่า พ่อกับแม่ของผม กำลังจะออกไปไหนกันสักที่หนึ่ง ผมก็เลยถามพ่อกับแม่ออกไปว่า เอ้า พ่อกับแม่จะไปไหนกัน เมื่อเช้าไปตลาดมาแล้วไม่ใช่เหรอ พอผมถามแบบนั้นปุ๊บ พ่อกับแม่ก็ตอบว่า เออ เอ็งได้ข่าวหรือยัง ว่ามีพระมาปักกลด พ่อกับแม่ว่าจะไปดูสักหน่อย เห็นเขาว่าพระท่านเนี้ยของแท้ ท่านมาปฏิบัติธรรม แล้วท่าน ไม่หยิบจับปัจจัยอะไรเลย พอได้คุยกับพ่อกับแม่แบบนั้น วันนั้นผมก็เลยสนใจขึ้นมา พอท่านออกไปปุ๊บ ผมก็เลยขี่จักรยานตามท่านไปอีกคันหนึ่ง แล้วพอไปถึง ผมก็ได้เห็นว่า มันแทบจะเป็นปรากฏการณ์เลย ที่ชาวบ้านในชุมชนที่ผมอยู่ ทุกคนตื่นเต้นกันมาก แล้วรถเนี่ยก็ติดไปถึงปากซอย คือรถติดก็เพราะว่า พวกชาวบ้านนะครับ แห่พากันมากราบไหว้พระธุดงค์ท่านนี้ แล้วก็มาถวายของกินถวายปัจจัยต่างๆให้กับท่าน แล้วสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ท่านน่าจะมีความน่าเลื่อมใสจริงๆ เพราะก็เป็นความจริงที่ว่า ท่านไม่รับปัจจัยอะไรเลย แม้ใครจะวางอะไรไว้ แต่ท่านก็ไม่หยิบจับ นอกจากจะฉันของกินแค่บางส่วน และพอรีบฉันก็รีบวาง เหมือนกับว่า ท่านฉันเพื่อประทังชีวิตเท่านั้นเอง คือเหมือนกับท่านตัดขาด ละกิเลสทุกอย่างบนโลกนี้ได้หมดแล้ว แต่จากภาพที่เห็นตอนนั้นนะครับ มันก็ค่อนข้างขัดแย้งอยู่เหมือนกันก็คือ รูปร่างลักษณะภายนอกของท่าน ท่านเป็นพระหนุ่มผิวขาว แล้วก็ลักษณะท่าทางค่อนข้างดี อายุน่าจะประมาณสักแค่สามสิบ คือตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ที่เราเคยนึกถึงกันนะครับ ว่าพระที่มีวิชาอาคม น่าเลื่อมใสอะไรต่างๆ จะต้องเป็นพระแก่ๆ สักยันต์เต็มตัวหรือว่า ดูนิ่งๆอะไรประมาณนั้นนะครับ วันนั้นผมก็ยืนอยู่กับพวกชาวบ้าน ก็ดูชาวบ้านกราบไหว้เอาของมาถวายท่านไป จนพอถึงจุดหนึ่ง ทางลุงผู้ใหญ่บ้านก็เอ่ยถามขึ้นมาว่า หลวงพี่ ผมขออนุญาตถามหน่อยได้ไหม หลวงพี่จะไปทางไหนต่อ เพื่อผม จะให้ชาวบ้านช่วยเคลียร์ทางให้ แต่สิ่งที่พระท่านตอบครับ ท่านได้ตอบออกมาว่า โยม ไม่ต้องเป็นห่วงอาตมาหรอก เดี๋ยวอาตมาไปของอาตมาเอง อาตมาจะเข้าป่า จะเข้าไปทางนี้แหละ คือพอหลังจากที่ถามแบบนั้นนะครับ แล้วพระท่านนั้นก็ตอบมา แล้วในระหว่างที่ท่านตอบ ท่านก็ชี้มือเข้าไปในป่าด้านหลัง แล้วสิ่งนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้ทุกคนฮือฮา แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่าเข้าไปเลย อยากให้ไปเข้าป่าที่อื่นมากกว่า แล้วพอเป็นแบบนั้นนะครับ ลุงอีกคนหนึ่งก็เลยพูดขึ้นมาว่า หลวงพี่ ผมพูดตรงๆเลยนะ หลวงพี่ไปที่อื่นดีกว่า ไปธุดงค์ที่อื่นเถอะ อย่าเอาชีวิตไปทิ้งเลย เพราะข้างในนั้น มันเป็นป่าดิบ ที่ใครเผลอเข้าไป ก็จะหลงติดอยู่ข้างใน ไม่มีวันได้กลับออกมา ขนาดผมเอง อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด จนอายุห้าสิบกว่าแล้ว ยังแทบไม่กล้าเข้าไปเลย พอหลังจากที่ลุงคนหนึ่งพูดแบบนั้นนะครับ คือแกก็พยายามอธิบายว่า ข้างในมันน่ากลัวยังไง บรรยากาศป่าปิดมันเป็นยังไง แล้วใครที่เข้าไปก็จะหลงติดอยู่ข้างในหาทางกลับออกมาไม่ได้ แต่สิ่งที่พระท่านตอบอะครับ คือคำตอบของท่าน มันทำให้ทุกคนที่ฟังอยู่ ก็ถึงกับขนลุกแล้วก็ร้องฮือฮากันเป็นแถวเลย เพราะว่าท่านได้บอกว่า ไม่ต้องห่วงอาตมา เพราะท่านเนี่ยไม่กลัว ท่านปฏิบัติธรรมมาเยอะแล้ว ถ้าหากเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันถึงคราวของท่านแล้วจริงๆ ท่านก็จะยอมละสังขาร จะเป็นอะไรก็เป็นไป ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ซึ่งจากสิ่งที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ มันก็ทำให้ผมที่นั่งอยู่กับกลุ่มเพื่อน ก็อึ้งกับสิ่งที่ได้ยินเหมือนกัน คือรู้สึกว่า ท่านน่าจะของจริง คือท่านเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยจริงๆ แล้วในตอนนั้นเองครับ ก็มีเพื่อนในกลุ่มของผมคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าไอดอน มันก็ได้พูดขึ้นมาว่า พวกมึงเตรียมเลย เตรียมจอบกับเสียมเอาไว้เลย ขุดหลุมล่วงหน้าได้เลย ยังไงก็ไม่รอด พวกเอ็งมาพนันกับข้าไหม เพียงเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ไอ้ดอนพูดจบปุ๊บ มันก็ควักเงินออกมา เพื่อที่มันจะยืนยันว่า มันจะรับพนันอย่างจริงจัง ว่าพระท่านเนี่ย จะตายอยู่ในป่า จะไม่รอดกลับออกมา คือจากสิ่งที่เพื่อนผมทำ มันก็ทำให้ผมอึ้งเหมือนกัน ว่าเฮ้ย อยู่ๆเนี่ยจะมาพนันอะไรกันแบบนี้ แล้วอีกอย่าง นั่นก็คือชีวิตคนทั้งคน แล้วก็ยังเป็นพระด้วย แล้วถ้าหากว่า มันมั่นใจว่าท่านจะไม่รอดขนาดนั้น ทำไมถึงไม่คิดหาทางช่วย หรือห้ามไม่ให้ท่านเข้าไป แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความหามความนึกสนุกของวัยรุ่น ก็เลยทำให้เพื่อนอีกหลายๆคน รวมถึงผู้ใหญ่ที่อยู่แถวๆนั้นด้วย ก็มาลงพนันกันว่า ท่านเนี่ยจะรอดกลับมา ก็เลยเกิดการลงเงินกัน หรือถ้าหากพูดแบบบ้านๆก็คือว่าการเดิมพันครั้งเนี้ย มีไอ้ดอนเป็นเจ้ามือ โดยที่เอาชีวิตของคนคนหนึ่ง เป็นวัตถุในการเดิมพัน ซึ่งในวันนั้นผมไม่ได้เอาด้วยนะครับ เพราะผมเองก็กลัวแล้วก็รู้สึกผิดอยู่บ้าง ก็เลยนั่งดูอยู่เฉยๆ แล้วก็เห็นว่า ไอ้ดอนที่แทงว่าท่านจะตาย คือมันรับหมดเลย ใครแทงว่าจะรอด จะแทงมากขนาดไหนมันก็รับหมด และจากสิ่งที่ไอ้ดอนทำ มันก็เลยทำให้ยอดเงินตรงนั้นนะครับ น่าจะขึ้นไปถึงหลักหมื่น จนไอ้ดอนเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แล้วมันก็มั่นใจมากๆเลยครับ ว่ามัน จะได้เงินก้อนนั้นไป หลังจากวันนั้นผ่านไป ที่ท่านปักกลดอยู่ที่หมู่บ้านหนึ่งคืน จนถึงรุ่งเช้าอีกวัน ท่านก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้า โดยที่มีชาวบ้านบางส่วนมาส่ง ส่วนตัวของผมเองกับเพื่อน ก็ตื่นไปดูไม่ทันเหมือนกัน คือชาวบ้านบอกว่า ในเวลาเพียงไม่นาน พอท่านลุกเดินเข้าไปในป่า แล้วท่านก็หายเข้าไปเลย แล้วตั้งแต่วันนั้น จนเวลาผ่านไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ก็ปรากฏว่า ไม่มีใครได้ข่าวท่านอีกเลย จนชาวบ้านในหมู่บ้านหลายๆคนก็ล่ำลือกันว่า ถ้าอีกสักวันสองวัน ถ้าท่านยังไม่กลับออกมา ก็ให้เตรียมใจ เตรียมฝังล่วงหน้า หรือเตรียมจัดงานศพล่วงหน้าให้ท่านได้เลย จนเวลาก็ผ่านไปอีก มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมกับกลุ่มเพื่อนมานั่งเล่นมานั่งพูดคุยกัน ซึ่งในวันนั้นเองครับ ไอ้ดอนมันก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย จ่ายเงินให้ข้ามาได้แล้ว เพราะเวลาเนี่ยผ่านไปตั้งสิบกว่าวัน พระท่านยังไม่ออกมาเลย คือถ้าหากว่าพระท่านยังอยู่ ท่านก็คงต้องออกมาแล้ว เพราะอาหารน่าจะหมด ยังไงก็ต้องออกมาขอเงิน มาขอของกิน มาขอปัจจัยจากชาวบ้านที่อยู่ข้างนอก แต่ตอนนั้นเพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ย ไม่จ่าย จะให้จ่ายได้ยังไง ยังไม่เห็นหลักฐานเลย ท่านอาจจะหาผลไม้ หาอะไรกินเองอยู่ข้างในก็ได้ ไว้สักห้าหกเดือนก่อน หรือถ้ามีชาวบ้านเจอศพจริงๆ เดี๋ยวพวกข้าจะยอมจ่ายให้ ซึ่งจากสิ่งที่เพื่อนคนหนึ่งพูดในวันนั้นนะครับ ก็ทำให้ไอ้ดอนต้องยอมรับว่า มันเองก็ไม่มีหลักฐานจริงๆเหมือนกัน ว่าพระท่านเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แล้วเวลาก็ยังน้อยไปด้วย ที่จะตัดสินว่า ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ วันนั้นก็จบไปครับ ไอ้ดอนก็เงียบไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อีก จนเวลาได้ผ่านไปประมาณสักครึ่งเดือน ก็ปรากฏว่า ไอ้ดอนมันเอาอีกแล้วครับ วันนั้นมานั่งเจอกันปุ๊บ มันก็เริ่มทวงเงินกับเพื่อนๆอีก แต่เพื่อนทุกคนก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ยังไม่จ่าย จนกว่าจะเห็นหลักฐานกับตาตัวเอง หรือก็ให้รอสักห้าถึงหกเดือน คือยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ต้องแน่ใจว่าท่านไม่ออกมา แล้วเดี๋ยวถึงจะยอมจ่ายเงินให้ และคุณผู้ฟังครับ พอเวลาล่วงเลยไป ไปถึงสัปดาห์ที่สาม ไอ้ดอนมันก็เอาอีกแล้ว แต่ในคราวเนี้ย มันบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่า มันเข้าใจ ว่าพระท่านยังไม่ออกมา พวกเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า จะได้รู้กันไปเลยว่า คำตอบที่ทุกคนต้องการ เป็นแบบที่มันคิดหรือไม่ วันนั้นผมก็อึ้งเลยครับ ที่ไอ้ดอนชวนเข้าป่า และเป็นป่าดิบที่ไม่มีใครกล้าเข้าแบบนั้นด้วย แต่ก็ด้วยความที่อยู่กันเยอะ และทุกคนเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกัน ก็เลยทำให้ในรุ่งเช้าอีกวัน เพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน รวมทั้งตัวของผมเองด้วย ก็เดินเข้าไปในป่ากัน โดยที่ไอ้ดอนเดินนำหน้า พยายามหาเส้นทาง ที่พระธุดงค์ท่านนั้นเดินเข้าไป คือถึงตอนนั้นผมไม่รู้เลยครับ ว่าจะต้องเดินไปทางไหน แล้วทำไมไอ้ดอน มันถึงเดินไปทางนี้ เพราะว่าข้างในป่า มันก็ดูเหมือนเหมือนกันหมด แต่ไอ้ดอนก็บอกว่า มันรู้สึกได้ เหมือนกับมีอะไรบางอย่าง บอกให้มันเดินมาทางเนี้ย มันก็เลยเดินนำ แล้วก็เดินตรงดิ่งเข้าไปเลย พอหลังจากที่เดินไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มพบว่า ผมเนี่ยสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง คือมันเหมือนกับมีรอยเท้า ลักษณะเป็นรอยเท้าใหม่ๆ มันเหมือนกับมีคนเดินวนไปวนมา เหมือนเดินตามหาอะไรสักอย่าง แล้วหลังจากนั้นนะครับ ในเวลาเพียงไม่นาน ก็ปรากฏว่า พวกเราเดินไปเจอแก้วน้ำแก้วหนึ่ง ลักษณะเป็นแก้วน้ำสแตนเลส เหมือนกับตามร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าที่เคยเห็นตามวัดทั่วๆไป แล้วทันทีที่เห็นแบบนั้นนะครับ เพื่อนคนอื่นที่เดินมาด้วยกัน มันก็พูดเหมือนเหมือนกันเลยว่า เฮ้ย เนี่ย อาจจะเป็นแก้วน้ำของพระ ท่านอาจจะทำตกไว้ แล้วถ้าแบบนั้น แปลว่าอีกไม่นาน ก็น่าจะเจอท่านแล้ว เพราะท่านก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่พวกเราเห็นหลังจากนั้นก็คือ พวกเราได้เห็นว่าไอ้ดอน มันหยิบแก้วน้ำแก้วนั้นขึ้นมามอง ก่อนที่มันจะดม แล้วก็โยนทิ้งกลับเข้าไปในป่า พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็งงเลย แล้วไอ้ดอนมันก็บอกว่า น่าจะถูกแล้ว แก้วแก้วเนี้ย เป็นแก้วของพระแน่นอน เพราะมันได้กลิ่นขมิ้น กลิ่นของที่พระชอบใช้ ก็เลยทำให้หลังจากนั้น ไอ้ดอนก็เลยเดินนำหน้าไปต่อ แต่จากจุดนั้นนะครับ เมื่อพวกเราเดินไปอีกไม่ไกล มันก็ทำให้ผมขนลุกซู่เลย เมื่อไปเห็นเหมือนกับว่า มันมีพวกสบง มีเศษจีวรขาดๆนะครับ แล้วก็เปื้อนอะไรบางอย่างลักษณะเหมือนกับเลือด ได้กองอยู่กับพื้นดินแฉะๆ ตอนนั้นไอ้ดอนก็อุทานออกมาเลย ว่านั่นไง กูว่าแล้ว ลักษณะเนี่ย ท่านคงไม่รอดแน่ๆแล้ว คือจากสิ่งที่เห็นแบบนั้น แม้ตัวของไอ้ดอนเอง มันจะแทงว่า พระท่านนี้จะเสียชีวิต แต่พวกเราก็เห็นว่า มันเองก็หน้าซีด แล้วก็มีอาการกลัวเหมือนกัน รวมทั้งเพื่อนคนอื่นก็กลัว ทำให้ผมคิดเลยว่า จากสีหน้าของเพื่อนๆทุกคน คือน่าจะกลัวอย่างอื่นมากกว่าการเสียเงินแล้ว แล้วถ้าหากว่า พวกเราเจอศพท่านจริงๆ พวกเราจะทำอย่างไรต่อ แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้นอีกไม่นาน พอเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งไป พวกเราก็เห็นว่า ไอ้ดอนที่เดินนำหน้าเพื่อนทุกคนมา มันถึงกับก้นจ้ำเบ้าลงกับพื้น เหมือนกับมันเนี่ยตกใจสุดขีด แล้วมันก็ร้องออกมาเสียงดัง พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมที่เดินอยู่ข้างหลังก็เลยรีบวิ่งไปดู แล้วพอวิ่งขึ้นไปครับ ผมได้เห็นว่า พระท่านนั้น กำลังเดินจงกรมอยู่หลังต้นไม้ คือทุกอย่างปกติดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับท่านเลย คือผมยอมรับเลยครับว่า ในวินาทีที่เห็นท่านเดินอยู่แบบนั้น คือผมโล่งใจมากๆเลย เพื่อนๆทุกคนเองก็โล่งใจ ที่ได้เห็นว่าท่านเนี่ยปลอดภัยดี แต่ก็ปรากฏว่า จากสิ่งที่พวกเราทุกคนเห็นแบบนั้น มันก็มีสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือสภาพของไอ้ดอน หน้าตาของมันเนี่ยบอกบุญไม่รับเลย แล้วพวกเราก็ไม่รู้จริงๆว่า ไอ้ดอนมันเห็นอะไร คือมันเห็นอะไรมากกว่าพวกเรา ถึงทำให้มันช็อก แล้วก็หน้าถอดสีแบบนั้น คือจะว่าเป็นเรื่องเงินก็คงไม่ใช่ เพราะเอาจริงๆที่บ้านของมันก็รวย แล้วอีกอย่าง การเดิมพันของมันครั้งเนี้ย มันก็ทำเพื่อความสนุกเท่านั้นเอง หลังจากนั้น พอเห็นว่าท่านยังอยู่ท่านยังมีชีวิตปกติ พวกเราก็เดินกลับกันออกมา แล้วพอเดินมาสักพักหนึ่ง พอถามไอ้ดอนว่า เมื่อกี้มึงเห็นอะไร แต่ไอ้ดอนมันก็ไม่บอก แถมในคราวเนี้ย ไอ้ดอนมันก็เดินหลังท้าย เหมือนกับว่ามันช็อก มันสติหลุด กับบางสิ่งบางอย่างที่มันเห็น ตอนนั้นพวกเราก็ไม่สนใจแล้ว ก็พยายามเดินออกมาให้ถึงข้างนอก จนเมื่อเดินออกมาถึงนอกป่าปุ๊บ พวกเราก็แยกย้ายกัน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ หลังจากวันที่ออกมาจากป่าครับ ไอ้ดอนมันเงียบหายไปเลย แล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องเงินเรื่องพนันอีก คือพูดแต่เพียงว่า เดี๋ยวจะรีบหาเงินมาจ่ายคืนให้ เพราะมันเนี่ยน่าจะแพ้พนันแล้ว ทำให้เพื่อนๆก็ล้อกันว่า พระท่านนี้ของจริงว่ะ ที่ทำให้ไอ้ดอนต้องเสียเงิน จนเวลาก็ผ่านไปอีก หลังจากวันนั้นมันก็มีวันหนึ่ง ซึ่งในวันเนี้ย เป็นวันที่เรื่องหนักที่สุดมาถึง คือในตอนเช้าของวันนั้น ไอ้ดอนมันเข้ามาหาผมที่บ้าน แล้วมันก็พูดกับผมจริงจัง โดยที่มันถามกับผมว่า มึงเป็นเพื่อนแท้กูไหม ถ้าใช่ กูอยากให้ไปด้วยกันหน่อย เพราะว่ากู ไว้ใจมึงคนเดียว เลยอยากให้มึงไปดูด้วยกัน คือจากสิ่งที่มันพูดในวันนั้น มันก็ทำให้ผมขนลุกเลย ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ก็เลยถามว่ามันจะไปไหน และสิ่งที่ไอ้ดอนบอกครับ ไอ้ดอนมันบอกกับผมว่า มันจะเข้าป่า จะเข้าไปพาพระท่านออกมา ผมงงเลยครับ คือหลังจากนั้นถามอะไรไปมันก็ไม่บอก แล้วก็เอาแต่ชวนผมเข้าป่าอยู่แบบนั้น สุดท้ายในวันนั้น ผมก็เลยจำใจไปกับมัน แล้วหลังจากที่ออกเดินไป ก็ใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมง ก็ไปถึงจุดที่พระท่านอยู่ เพราะพอจะรู้พิกัดคร่าวๆจากที่มาในครั้งที่แล้ว ก็เลยเข้าไปถึงที่อยู่ของท่านได้เร็วกว่าเดิม พอหลังจากที่เดินไปถึง พวกเราก็เดินวนอยู่ไม่นาน ก็ปรากฏว่า ผมได้เห็นหลังของพระท่าน ท่านเดินนำหน้าอยู่ไม่ไกลมาก แล้วทันทีที่เห็นแบบนั้น ก็คล้ายๆแบบเดิมเลย คือเห็นว่าไอ้ดอนเนี่ยมันตกใจมาก มันมีอาการหน้าซีด แต่มันก็ยังพยายามข่มใจ พยายามตั้งสติ แล้วก็เดินตามท่านไป พอพวกเราเดินไปเรื่อยๆครับ เมื่อเดินไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บ ผมก็เห็นว่า พระท่านนั่งอยู่ในกลด แล้วในวินาทีนั้นเอง ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ไอ้ดอนที่ยืนอยู่ข้างๆผม มันตะโกนขึ้นมาเสียงดังเลย โดยที่มันตะโกนว่า เฮ้ย กูฆ่ามึงไปแล้ว แล้วมึงยังอยู่ได้ยังไง ตกลงว่ามึงเป็นผี หรือว่ามึงเป็นคน แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า หลังจากที่ไอ้ดอนตะโกนออกไปปุ๊บ ผมได้เห็นว่า พระท่านเนี่ยลุกออกมาจากกลด แล้วก็เดินตรงเข้ามาหาไอ้ดอน โดยที่เอาแก้วน้ำสแตนเลส ที่มีน้ำอยู่เต็มแก้ว เทกรอกเข้าไปในปากของไอ้ดอน คือมันทำให้ผมทั้งช็อก ทั้งรู้สึกสยองขวัญมาก แล้วก็ไม่รู้จริงๆว่า ภาพที่ผมเห็นเนี่ยมันคืออะไร แต่เพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นปุ๊บ ตัวของไอ้ดอน มันก็ล้มลงกับพื้นทันที พอล้มลงไปปุ๊บ มันก็นอนชักดิ้นชักงอ คือเหมือนกับว่ามันจะตาย มันพยายามถุยน้ำลายออกจากปาก พยายามเอามือล้วงคอตัวเอง พยายามจะทำให้ตัวเองอ้วกออกมา แล้วในวินาทีนั้น พระท่านก็หันมาแล้วก็บอกว่า ให้ผมเนี่ย พาเพื่อนออกไป กูแค่หยอกเล่น กูไม่ทำอะไรมันหรอก แล้วพอผมรู้ตัวอีกทีครับ ก็รู้สึกว่า ตัวของผมเองกำลังพาไอ้ดอนออกมา คือทั้งเดินทั้งฉุดลากตัวของไอ้ดอนมากับพื้น เพื่อจะออกไปข้างนอก แล้วก็รวมใช้เวลาทั้งหมด ไปเกือบเกือบห้าชั่วโมง วันนั้นพอออกมาถึง ไอ้ดอนมันก็บอกครับ ว่ามันไม่ไหวแล้ว ให้ไปตามผู้ใหญ่บ้านให้มันหน่อย จนสักพักหนึ่งผู้ใหญ่บ้านก็มา ซึ่งถึงตรงนี้ครับ ไอ้ดอนมันสารภาพว่า ตัวของมัน ได้เข้าไปฆ่าพระท่านนั้น ตั้งแต่ช่วงประมาณอาทิตย์ที่สอง คือมันเอายาแลนเนต ไปผสมน้ำให้พระท่านกิน จนท่านเนี่ยเสียชีวิต ล้มชักดิ้นชักงอกับพื้น แล้วมันก็หนีกลับออกมา แล้วหลังจากนั้นนะครับ จนมาถึงอาทิตย์ที่สาม ที่มันพาเพื่อนพาพวกผมเข้าไปดู ก็คือครั้งที่ผมเข้าไปครั้งแรก คือมันตั้งใจว่า มันจะพาพวกเราเนี่ยเข้าไปดูศพของพระ แต่พอเดินไปถึง หลังจากเดินพ้นต้นไม้ใหญ่ไป แล้วมันได้เห็นว่า พระท่านนั้นกำลังเดินจงกรมอยู่ มันก็เลยหลอน แล้วก็มีอาการช็อกแบบนั้น แล้วมันก็บอกอีกว่า หลังจากวันนั้น มันกลับเข้าไปคนเดียวอีกรอบหนึ่ง แล้วสิ่งที่มันเห็นก็คือ มันได้เห็นว่าพระท่านนั้น ท่านนอนมรณภาพอยู่จริงๆ จากยาที่ใส่น้ำให้ท่านกิน แล้วในวันเนี้ย มันก็เลยชวนผมไปด้วย เพื่อจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง เพื่อจะให้ผมยืนยันว่า ท่านเนี่ยมรณภาพไปแล้วจริงๆ แต่พอเมื่อไปถึง เมื่อไปเห็นว่าท่านนั่งอยู่ มันก็เลยสติแตก ก็เลยตะโกนไปแบบนั้นว่า มันฆ่าท่านไปแล้ว ทำไมท่านถึงยังอยู่ ก่อนที่ผมจะเห็นว่า หลังจากนั้นนะครับ ท่านลุกขึ้นมาเอาคืน เอาน้ำจากแก้วมากรอกปากไอ้ดอน ทำให้มันเนี่ยกลัวจนแทบเสียสติ แต่ทว่า สุดท้ายแล้วครับ ท่านไม่ได้เอาคืนจริงๆแล้วก็ยังบอกให้ผม รีบพาตัวของมันออกมา จนเมื่อทางการรู้เรื่องนั้น ทางตำรวจเขาก็เลยเข้าไปดูกัน แล้วก็พบว่า พระท่านนั้นนะครับ มรณภาพอยู่ในนั้นแล้วจริงๆ จากการโดนผสมยาในน้ำ แล้วศพของท่าน ก็ถูกสัตว์ป่ากัดกินไปบางส่วน คือผมคิดว่าจุดเนี้ย น่าจะเป็นจุดเดียวกันกับที่เจอแก้วน้ำ และพวกเราได้เห็นเศษจีวร ได้เห็นเศษสบงต่างๆที่พวกเราเห็นตอนที่เข้าไปครั้งแรก ส่วนสิ่งที่พวกเราเห็นก็คือ น่าจะเป็นนิมิตของท่าน เพราะท่านอาจจะไม่อยากให้พวกเรากลัว ก็เลยมาให้เห็นแบบดีๆแล้วสุดท้ายจากเรื่องนั้น ไอ้ดอนก็ถูกจับ แต่ก็ต้องบอกตามตรงนะครับ ว่ากฎหมายเยาวชนเนี่ยค่อนข้างเบา ทำให้เพียงไม่กี่ปีต่อมา ไอ้ดอนมันก็พ้นโทษ และก็กลับออกมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม จนถึงในปัจจุบัน ผมก็เพิ่งทราบข่าวมาไม่นานว่า ไอ้ดอนเสียชีวิตไปแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าจากสาเหตุอะไร เพราะผมเองก็ไม่ได้กลับบ้าน แล้วก็ไม่ได้เจอตัวของไอ้ดอน มาเกือบเกือบยี่สิบปีแล้ว และก็นั่นแหละครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าให้ฟังกัน ซึ่งถ้าหากผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วย สวัสดีครับ